ไม่ว่านักมวยคนนั้นจะใหญ่จะยาวหรือมาจากค่ายไหน ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผู้ชายที่ชื่อรถถัง จิตรเมืองนนท์ ไฟเดือดจากรายการ The Champion มวยไทยตัดเชือกครับเป็นการพบกันระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์จอมบ้าดีเดือดจากพัทลุงปะทะกับแบทแมนแดนดอกบัวฮะเหนือธรณีเดอะเบสอุดรโอ้ย นี่ละบัดยับพับแขนแล้วฟันศอกเลยฮะรถถังโอ้นี่ถ้าโดนจังๆก็ร่วงได้เหมือนกันฮะโอ้ย รถถังโดนเหนือธรณียกขาขวาถีบหน้าเต็มบาทาเลยฮะโอ้โหเฉียวไปฮะหมัดซ้าย ปลายยกที่สองต่างคนต่างแผ่วเหนือธรณีพยายามที่จะเร่งเกมเดินเบียดแม่รถถังก็ไม่ได้กลัวเอาแข้งมาตัดลำตัวจิ้มเข้าไป หมัดซ้ายฮุกแม่เฉียวหัวเตะเข้ามาหมัดยับและขวางตัดลำตัวกดหมัดขวาเข้าหน้าแล้วตัดลำตัวอีกทีโอ้ย โอ้ยหงายเลยฮะโอ้โหเหนือธรณี ตัดลำตัวไม่ละหมัดขวากดเข้าคางแล้วตัดลำตัวอีกทีโดนย้ำแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ